โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปคุยกับเขาอีกก่อนอีกทีนึง เขาปล้นซีโตอ่ะเขาปล้นไม่เลือกหน้า ประวัติเขาอ่ะ
โอ้โห เย้
ใครอ่ะ อะไรอ่ะ พี่อานะเหรอ โอ้
เกล
ฮะ อะไรอ่ะ
พี่เลิกกับพี่โรนี่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ พี่เลิกกันทำไม พี่ไปทำนิสัยไม่ดีใส่เขาหรือเขาทำไม่กับพี่หรือพี่เป็นคนเลิกหรือใครเลิกใครอ่ะ
ไม่ คือช่วงเนี้ยพี่อะไม่ว่างเลยคือพี่อะฟาร์ม พี่ฟาร์มอย่างเดียวจนพี่ไม่ได้สนใจเขาจนแบบ มันก็ไม่ได้สนใจอะนั่นแหละเพราะว่าพี่อยากได้ปืนใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปมีเพื่อน ไปมีไอโบไปมีเพื่อนที่อยู่เรียวเซนแต่มันคือเพื่อนจริงๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยแต่แบบ เขาบอกว่าเขาแบบ มันเขาแบบ เขาไม่ชอบอะเขาแบบเหมือนเขาแบบยอมรับไม่ได้กับเรื่องนี้อะ
แล้วพี่ได้เอาคนนั้นไปแบบว่าแบบแนะนำหรือพูดอะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่ามันไม่จำเป็นอะ
เอ้า ทำไมไม่เชื่อกันน่ะถ้ามันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรถูกไหม
พ่อคุยกับใครอ่ะ
ทันแล้ว
ทำไมพี่เคยหนูไม่ฟังอะไรเลยอ่ะ
มันไม่ทันแล้ว
แต่เขาบอกเขาไม่ชอบแล้วพี่ก็ยังทำแบบนั้นเหรอ
พี่อยู่คนเดียวมาตลอดเลยนะเกล พี่มีเพื่อนบ้างไม่ได้หรอ พี่มีเพื่อนเป็นไอโบอย่างเงี้ย
ว่างยังเกลว่างแล้วบอกพี่นะ
มันก็มีได้เพื่อนน่ะแต่บางทีเขาไม่ค่อยโอเคกับการที่มีเพื่อนผู้ชายหรือเปล่า
เกลก็รู้ว่าพี่ไม่ถูกกับผู้หญิง
แต่ก็จริงอ่ะพี่ส่วนมากพี่มีเพื่อนแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
พี่รักเขาคนเดียวนะเว้ยเกล พี่พูดจริงๆนะ ที่ผ่านมา พี่ไม่คิดจะมีคนอื่นเลยด้วยนะ
หรือว่าเขา หมดรักพี่แล้วเหรอ
ไม่อะเขาไม่ได้หมดรักอะแต่มัน
แล้วทำไมเขาทิ้งพี่ล่ะ
แต่แบบ แต่มันเหมือนกับว่าแบบ เขาไม่สบายใจมาพักใหญ่ๆแล้วอะที่แบบว่าพี่มีเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่สบายใจมาพักใหญ่ๆแล้วพี่ก็เข้าใจแหละว่า
อืม
ที่เขาบอกเลิกพี่มันอาจจะแบบทำให้เขาสบายใจขึ้นทำให้เขามีความสุขมากขึ้น
พร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้ว5,000 แท่งนะตามดิวนะ เออ ไม่กูต้องพูดอย่างนี้ว่าเรา
มันปรับมันแก้กันไม่ได้แล้วใช่ไหมอ่ะ ทำไมถึงต้องเลิกกันอ่ะ
มันไม่ทันแล้ว
โอ้ให้หนูไปช่วยคุยไหม พี่ยังอยากกลับไปไหม พี่ต้องทำทุกอย่างให้เขากลับมานะแล้วพี่อยากไปคุยอ่ะ
เขาพี่โลเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วตัดสินใจเลยจะไม่เปลี่ยนคำพูดเด็ดขาด
แล้วเลิกกันนานยัง
กี้
โอ้
พี่แบบพี่ฟาร์มหนักจริงเดี๋ยวพี่เพิ่งได้เฟรมปืนมาพี่ก็อวดเขาพี่แบบ พยายามทำปืนให้ได้ไวที่สุดเพื่อที่จะได้อยู่กับเขาอะแต่แบบ มันไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ พี่ไม่ได้มีเวลาให้เขาใช่ไหมเขาเลยแบบนั้นน่ะ
มันก็ส่วนหนึ่งอะ
ประมาณนั้นปะ จริงๆ เขาอาจจะแค่ต้องการพี่อยู่ข้างๆเขาก็ได้
พี่เข้าใจเว้ยคือแบบช่วงนี้พี่ไปไหนมาไหนกับเพื่อนบ่อยมากแบบไปเกาะอย่างเงี้ย ไปเกาะไปฟาร์มเกาะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไปทำหลายอย่างด้วยกันแต่แบบมันก็แค่เพื่อนอะ แค่นั้นเองแล้วช่วงนี้แบบพี่นอนไม่เป็นเวลามันเลยไม่ค่อยได้เจอพี่โลอะ
โอ้ก็มันเหมือนพี่เปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถูกมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเก่าที่มีเวลาอยู่ด้วยกันตลอด ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ใช่ประมาณนั้นแหละพอพี่ไม่มีหน้าที่มากขึ้นพี่ก็เลยแบบ ไม่ได้โฟกัสเขาเท่าแบบเมื่อก่อนนะแต่พี่ก็ไม่ได้คิดจะมีใคร
พี่ต้องทำให้ความรู้สึกเขาเปลี่ยนนะไว้เมื่อพี่เปลี่ยนความรู้สึกให้เขาคิดแบบนั้นน่ะ พี่ต้องอยากให้เขาคิดแบบนั้น ถ้าพี่ยังอยากให้เขากลับมาอยู่กับพี่อ่ะ
มันไม่ทันแล้วแกตอนนี้พูดอะไรไม่ได้แล้ว เขาไปแล้ว
ทำไมเขาไม่ให้โอกาสเลยเหรอ
พี่พยายามที่สุดแล้ว จริงๆนะ
ไม่เป็นไรงั้นพี่ ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรกลับมาอยู่กับแก๊งก็ได้ พี่ให้หนูลองไปคุยไหม
ไม่ต้องอะ พี่ยื้อเขามาตลอดเกลทุกครั้งที่เขาบอกเลิกพี่พี่เป็นคนยื้อเขาตลอดอะ มันถึงครั้งนี้ที่ไม่ปล่อยอะแต่พี่ก็เจ็บอะ ทุกครั้งที่เขาบอกเลิกจะต้องเป็นพี่เสมอที่เป็นคนยื้อขอโอกาสจากเขาอะ
เขาไปคบกันตอนไหนวะ
แต่คนนี้พี่รักมากจริงๆเลยนะ คนแรกที่แบบเปลี่ยนพี่ได้หลายๆอย่างเลยอะ
หนูไม่รู้จะช่วยพี่ยังไงไปคุยให้พี่ว่าไม่เอา งั้นพี่ก็อย่าเสียใจอย่าร้องไห้พี่ต้องเข้มแข็ง ต้องอยู่ให้ได้ กลับมาอยู่กับแก๊งมาอยู่กับครอบครัว มาอยู่เหมือนเดิมเหมือนที่พี่เคยอยู่ก็ได้ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
แต่ที่ผ่านมามันมีจนไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วตอนนี้พี่ต้องเริ่มจากอะไรวะ
แต่พี่ก็อยู่คนเดียวได้หรือพี่ก็อยู่มาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนอะน้องไม่เป็นไรเลย อดทนเดี๋ยวก็เจออะไรใหม่ๆเจอคนใหม่ๆพี่อย่าไปคิดอะไรมาก หนูก็รู้แหละว่าพี่รักเขามากอะพี่ไม่เคยบอกว่า ยอมใครเท่าเขาแล้วที่หนูดูมา หนูก็ยังไม่คิดเลยว่าพี่จะเลิกกัน
ตอนที่เขาจะบอกเลิกค่ะเนี่ยพี่เคยบอกเขาว่า พี่อย่าบอกเลิกกันอีกเลยได้ไหมเขาก็ให้คำสัญญากับพี่มาว่าเขาจะไม่บอกเลิก แต่เขาก็บอกเลิกพี่ พี่ก็เลยไม่รู้ว่าต้องยื้ออะไรอีก แต่พี่ก็เสียใจแค่แบบว่า ไม่คิดว่ามันจะไปไวขนาดนี้มันเพิ่งแบบครบรอบกันไปเมื่อ2 วันที่แล้วเองอะ
อืม ไม่เป็นไรนะ พี่ด่าร้อง แล้วเขาแบบเสียใจไหมพี่
เสียใจสิ ประโยคสุดท้ายที่คุยกันคือ คำบอกรักอะ
เลิกกันแต่บอกรักกันนี่นะ
ก็เลิกกันทั้งที่ยังรักกันไงแต่ ความรักอย่างเดียวมันไม่พอหรอก
เพราะว่าจริงอะรักอย่างเดียวไม่พอหรอก
ต่อให้รักกันแค่ไหนถ้าสุดท้าย มันมีมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีมันก็ไปกันไม่ได้แต่พี่พยายามแล้ว พยายามจนแบบว่ามันมีหลายเรื่องที่พี่ต้องคิดเรื่องแก๊ง เรื่องของเรื่องฟาร์มหลายๆอย่างหลายวันมานี้พี่แบบว่าพยายามเพื่อที่จะทำปืนให้เสร็จไวๆเพื่อที่จะไปอยู่กับเขาอะ แต่แบบ ตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะ
มันต้องมีประโยชน์สิพี่ พี่ก็ แต่เมื่อมันมีเขาแล้วอ่ะมันก็ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเองบ้าง ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุข
เพราะแบบนี้ไงไม่ถึงได้ ไม่คิดจะจริงจังกับใครอะ เพราะพี่รู้อย่างไงว่ารักอย่างเดียวมันไม่พอ พี่ไม่คิด พี่ไม่กล้าที่จะมีใครแล้วอะ ตลอดแบบว่า3 เดือนที่ผ่านมาพี่ไม่มีเพื่อนผู้ชายเลยนะไม่มีเลย แต่แบบพี่เพิ่งมามีเดือนหลังอะที่หลังจากที่พี่ฟาร์มแล้วพี่อยากมีเพื่อนฟาร์มด้วยแค่นั้นเองเว้ยมันไม่ได้มีอะไรเลย เพราะพี่โลเขาก็ดำน้ำอะมันคนละงานกันอะ
มันก็เหมือนแบบว่าทำไมเมื่อก่อนไม่มียังอยู่ได้ พอตอนนี้ทำไมต้องมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ เขาห่วงพี่เขาไม่อยากให้พี่ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นไหม
ก็ใช่แต่เขาเป็นคนไม่แสดงออกอะ คือช่วงแรกๆอะเขาเป็นคนไม่แสดงออกเลยพี่เป็นแฟนเขาอะพี่ก็อยากให้เขาแสดงออกกับพี่บ้าง แต่มันกลับกลายเป็นว่าตอนนั้นช่วงนั้นอะพี่แสดงออกกับเขามากๆแต่เป็นเขาที่ไม่ได้แสดงออกอะไรกับพี่เลยจนมาช่วงหลังๆอะที่พี่แสดงออกกับเขาน้อยลงเพราะว่าพี่ไม่ว่าง แล้วก็เป็นเขาที่แสดงออกกับพี่มากขึ้น
ทำไงล่ะทีนี้
พี่ต้องให้เวลากับตัวเองสักพักหนึ่งเลยแหละ จากนั้น พี่ว่าพี่จะแบบว่า ไปให้เวลาตัวเองสักพักใหญ่ๆ
เออเลิกทั้งที่ยังรักกันอยู่อะ ถ้าคนใดคนนึงอะ ถ้าเป็นเกลแล้วเว้ยถ้าเกลรักเขานะเกลยอมทำทุกอย่างให้เขาเลยจริงๆเว้ย เพื่อให้เขากลับมา ถ้าเกลรักเขาแบบมากๆอะแบบรักมากๆอะนะ ตัดใจจากเขาไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเขาไม่ชอบอะไรเกลก็จะไม่ทำ เออ ยอมทุกอย่างสุดท้ายเขาก็ไม่กลับมา ถึงเขากลับมาแม่งก็กลับมาไม่เหมือนเดิมอยู่ดีอะ ไม่รู้ดิการรักอะไรแม่งต้องรักด้วยกันสองฝ่ายวะใช่ไหม เรารักเขาคนเดียวมันไม่พอหรอกเขาก็ต้องรักเราด้วย อืมต่างคนต่างไม่เข้าใจใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ถ้าพี่อยากทำอะไรบอกหนูแล้วกันเดี๋ยวหนูพาไป
ช่วงนี้พี่ก็ฟาร์มอ่ะพี่ ใกล้ได้ปืนแล้ว เหลืองัดร้านกับแก๊งแค่นั้นเอง ก็ได้สกรูแล้ว ก็จะได้ขึ้นปืนแล้ว
แต่ว่าแก๊งมันแต่ว่าเราวันไม่ได้แล้วอะดิ ดูไว้เขาอันนี้แล้วอะ
ก็ถ้ามันนานเกินไปพี่ก็จะเป็นคนขึ้นสกรูเองอะ
ดูไว้เขาทุมร้างแล้ว ท่านน่าจะได้สกรูต้องไปซื้อดูไว้อ่ะ โอ้ยแล้วสกรูแพงด้วย
ไหว
ไหวเร็วโคตร โคตรยากสกรูอ่ะ
พี่ไปถามมาแล้วสกรูบีตัวเดียว6.5 ล้าน
ฮะ
แบบตีแล้วนะ
จริงเหรอ ถามใครอ่ะ จริงปะเนี่ย
ใช่มันมีคนโพสต์ขายอยู่พี่ไปถามมาแล้ว B 6.5
วัวไปขายแป๊บ ไปตีแป๊บ
แล้วถ้าไม่ตีอ่ะ
ถ้าไม่ตีก็ประมาณ3 ล้านบวก
ก็ไปขายแป๊บ
โอเค
งัวไปขายแป๊บ มีตังค์แล้ว
ยังดีที่กลับมาเจอเกียวอ่ะ เออไม่รู้จะต้องไปพูดกับใครอ่ะพี่ไม่มีเพื่อนอ่ะ
ทำไมจะไม่มีแก๊งเราไงน่ะคุยได้ทุกคนแหละพี่
ไม่บางอย่างเราก็ไม่สามารถพูดออกไปได้ไงกับคนที่แบบว่า จะพูดตรงไงอ่ะพี่ไม่ได้คุยกับคนในแก๊งเยอะขนาดนั้นน่ะ
พี่ดูก็มีนั่นน่ะน้องพี่ไปลองคุยกับพี่ดูดู
พี่ยังไม่ได้คืนดีกับยูขนาดนั้น แต่พี่ก็ไม่ได้ว่าไม่ยอมรับที่เขาอยู่ในแก๊ง แต่แค่ว่าพี่ไม่รู้ต้องคุยอะไรกับเขาเขา
เป็นพี่น้องกันคุยกันสิ
มันยังไม่ถึงเวลา ไม่ไม่พี่ไม่เห็นอยู่คุยกับพี่เลยอ่ะตอนเล่น airdrop บ้านพี่ก็แบบ คุยกับเขาอยู่นะแต่เขาก็ไม่ได้คุยกับพี่อ่ะพี่ก็เลยแบบ ไม่รู้จะต้องพูดอะไรอ่ะ เอาไว้ถ้ามันถึงเวลาจริงๆพี่ก็จะคุยเองแหละ
โอเคแต่ว่าพี่ต้องคุยกันนะอย่าปล่อยแบบนี้อย่าแบบไม่คุยกันเราอยู่แก๊งเดียวกันน่ะ อีกอย่างหนึ่งพี่กับพี่อยู่นะเป็นพี่น้องกันด้วย
รู้แล้วเอาทีละเรื่องดีกว่าเรื่องพี่กับยูมันคุยได้ตลอดแหละ เราจะไปทำอะไร
ฮะ
เราจะไปทำอะไร
หนูเหรอ
อืม
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูรอ airdrop บ้าง
คือพี่ได้
เดี๋ยว
รอ airdrop บ้านก็จะไปพักอะ
หนูไปเปลี่ยนชุดแก๊งไปเปลี่ยนชุดแก๊งกัน
พี่ยังไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวรอ airdrop บ้านเสร็จพี่จะไปนอนละ